สบายดีท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็สิมาปลดรหัสหน้าจอ Vivo เนาะ Vivo Y Y หกหก เป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะ ตอนนี้คือติดรหัสหน้าจอเนาะ กดใส่ก็คือบ่ถูกเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ ลำดับทวิตก็คือให้เรามาปิดเครื่องเลยเนาะ ปิดเครื่องเนาะ เพื่อสิล้างเครื่องเนาะ กดปิดเครื่องให้มันดับสนิทเนาะ ให้มันดับสนิท อ่า ตอนนี้ก็คือดับแล้วเนาะ หลังจากมันดับแล้วให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงนี่เนาะ กับปุ่มปิดเปิดนี่เนาะ สองอันนี้เน้นค้างไว้เนาะ เนาะ หลังจากมันขึ้นแล้วปล่อย ปล่อยปุ่มปิดเปิดนี่เนาะ เน้นไว้แต่ปุ่มเพิ่มเสียงเนาะ อ่า หลังจากนั้นก็รอ รอเนาะ รอจนมันขึ้นเนาะ นี่เนาะ มันขึ้นมาจังซี่เนาะ มันเข้าโหมด ให้เลื่อน เลื่อนลงมาใส่ตัวที่สองเนาะ หาคำว่า Wipe Data เนาะ แล้วก็กดใส่ตัวนี้เนาะ กดปุ่มปิดเปิดนี่เนาะ กดบัตรหนึ่งเนาะ กดมาใส่ Wipe Data แล้วมันสิดันขึ้นมาแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ให้กดใส่ Wipe Data เลยเนาะ แล้วกดโอเค ตัวนี้ตัวเทิงเนาะ ก็ล่างไปเลยเนาะ อ่า เคลียร์ตัวเทิงเนาะ หลังจากนั้นให้กด back เนาะ แล้วก็กด อ่า รีบูตเลยเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าเป็นเนาะ แล้วก็เลื่อนผ่านเลยเนาะ บ่เบิ่งคลิปเราก็ได้เนาะ อันนี้เราจะมาแนะนำสำหรับ อ่า ผู้ที่บ่เป็นเนาะ หรือว่าบ่ บ่รู้เนาะ มาแนะนำผู้ที่ยังบ่รู้เนาะ ถ้าผู้ใดรู้ก็เลื่อนผ่านเลยเนาะ เพราะว่าคลิปเราเฮ็ดออกมาไว้ อ่า เป็นผลงานเนาะ ภายในช่องให้ อ่า คนรุ่นใหม่เบิ่งเนาะ เป็นผลงานเล็กๆน้อยๆ ถ้าว่ามีเครื่องเราก็สิเฮ็ดให้เบิ่งตลอดเนาะ ถ้าว่าบ่มีเครื่องมาเราก็จะบ่ได้เฮ็ดตลอดเนาะ อิงตามมีเครื่องลูกค้ามาก็ได้เฮ็ดงานปลดล็อกส่วนหลายบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ จะเป็นงานเปลี่ยนจอส่วนใหญ่จะได้เฮ็ด อ่าลายเปลี่ยนจอเนาะ สำหรับผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อ่า อย่าลืมกดติดตาม อ่า ช่องเราไว้เนาะ เพราะว่ามีข้อมูลดีๆมาอัปเดตให้เบิ่งตลอดเนาะ อย่างเช่นเปลี่ยนจอบ่เปลี่ยนก้นสากบ่เนาะ เป็นพวกงานงานเปลี่ยนเนาะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นงานเปลี่ยน อ่า เฉพาะภายในช่องเนาะ คือตอนนี้ลัง คือตอนนี้ก็ต้องได้รอเนาะ รอถ้าเครื่องขึ้นมาเนาะ นี่เนาะ เครื่องขึ้นมาแล้ว อ่า เครื่องขึ้นมาคือดับ กี้นี่มันดับไปเนาะ เพราะแบตเบิด <laughs> สากแบต เดี๋ยวเปิดเครื่องต่อ ต่อเลยเนาะ เอาต่อเลยเนาะ เมื่อกี้นี่แบตดับ มาต่อ กดภาษาไทยเนาะ กดไปเลยเนาะ อันนี้ก็คือข้ามขั้นตอนเลยเนาะ ถ้าว่าเราบ่เชื่อม Wi-Fi ก็ข้ามไปเลย ข้ามไปเนาะ ส่ำนี้ถือว่าเป็นอันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อืม เรียบร้อย ปลดรหัสหน้าจอเนาะ ด้วยวิธีการล้างเครื่อง แล้วก็รหัสหน้าจอหลุดเลยเนาะ ตัวนี้คือบ่ติดมิวเนาะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าบางหน่วยก็ติดมิวเนาะ บางหน่วยก็บ่ติด แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาตั้ง Play Store แล้วก็ อ่า ส่งลูกค้าได้เนาะ อ่ะ ขอบใจหลายๆเนาะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะ